เรื่องราวมันเริ่มจากตอนที่มีถังใบหนึ่งลอยมา พูดแบบนี้แล้วสำหรับใครที่รู้จักถังใบนี้ก็น่าจะพอเดาได้แล้วว่า ฉันต้องการจะพูดถึงเรื่องอะไรกันนะ แต่ถ้าใครยังไม่รู้ล่ะก็ เพียบเข้ามา เข้ามาอย่างนี้ โอเค สิ่งที่ฉันกำลังจะพูดถึงนั้น เป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มที่ใฝ่ฝันจะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัด แล้วทำไมว่าที่เจ้าแห่งโจรสลัดถึงได้มาอยู่ในถังไม้ที่ดูก้องแก๊งนี่ได้กันนะ <laughs> คำตอบนะเหรอ ไปหาเอาเลย ฉันเอาทุกอย่างไว้ที่นั่นหมดแล้ว อย่างที่เจ้าแห่งโจรสลัดคนก่อนได้กล่าวเอาไว้ และเพราะทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปเสมอ เลยทำให้วันพีซกลายเป็นมังงะที่ครองใจใครหลายๆคน ทั้งคนที่ชอบตามหาคำตอบที่แท้จริง และคนที่ชอบคาดเดาคำตอบล่วงหน้า ฉันหมายถึงพวกที่ชอบทำทฤษฎีอะนะ ใน YouTube <laughs> แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม สิ่งที่ทำให้ One Piece เป็นมังงะที่มีชื่อเสียงนั้น ไม่ใช่เพราะแค่การใส่ปัญหาลงไปเพื่อทุกคนต้องมานั่งสงสัยเล่นแน่ๆ เพราะฉันก็เป็นหนึ่งในคนที่ชอบการ์ตูนเรื่องนี้ด้วย เอ่อ เหตุผลน่ะเหรอ ก็ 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 อ๋อหนึ่ง เนื้อหาของ One Piece มีครบทุกอารมณ์ ก็พันกว่าตอนแล้วอะนะ <laughs> ไม่หรอก แค่ไม่กี่ตอนก็สนุกแล้วจริงๆนะ มีทั้งดราม่าน้ำตาแตก ฮาน้ำตาไหล แต่ช่วงที่ครองใจฉันมากที่สุดก็คือตอนเผาแมรี่ เล่นเอาทิชชู่เกือบหมด และสอง One Piece เข้ามาตอนที่ฉันกำลังต้องการเพื่อนมากที่สุด เพราะในชีวิตจริงไม่มีเพื่อนเลย <laughs> เศร้านะ มันก็เลยยิ่งทำให้อินกับเนื้อหาเข้าไปใหญ่ อืม มันช่วยได้จริงๆนะ แต่นั่นแหละ One Piece เลยทำให้ฉันเห็นว่าเพื่อนแท้หน้าตาเป็นยังไง ยกตัวอย่างเช่น หนึ่งคิ้วม้วน สองหัวเขียว สามเป็นกวาง อะไรแบบนั้นนะนะ <laughs> ไม่ใช่ และ One Piece ก็ได้เป็นประตูที่เปิดให้ฉันเข้าสู่โลกของ VTuber เพื่อออกตามหาเพื่อนแท้ยังไงล่ะ เปล่าหรอก จริงๆก็แค่พอได้อ่านมังงะเสริมสร้างจินตนาการมากๆเข้า ก็ทำให้รู้สึกว่าอยากจะสร้างเรื่องราวของตัวเองขึ้นมาบ้าง ก็เท่านั้นเอง โดยเฉพาะช่วงที่แนวต่างโลกมาแรงนะ <laughs> เหมือนมีบางอย่างเข้าไปกระตุ้นต่อมเบียเอ่อ <coughs> ต่อมความคิดสร้างสรรค์ให้ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง จะได้ไม่ต้องเอาแต่นอนกลิ้งอ่านการ์ตูนเล่นเกมไปวันๆ จากนั้นฉันก็ได้ตัดสินใจสร้างตัวตนขึ้นมา โดยมีแรงบันดาลใจมาจากตัวละครที่ชอบที่สุด จากเรื่องคอนโนซุบะ หรือชื่อภาษาไทยก็คือ ขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซี เรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่มีนิสัยเก็บตัวอยู่แต่ในห้อง และก็ดันไปหัวใจวายตายเพราะตกใจรถแทรกเตอร์ซะงั้นน่ะ ถ้าว่าเขาก็ได้ไปเกิดใหม่ที่ต่างโลก และพบเจอกับผองเพื่อนที่แสนวิเศษ ทั้งนักเวทที่ใช้เวทได้รุนแรงที่สุด อัศวินที่สามารถทนทานต่อการโจมตีได้เกือบทุกรูปแบบ พร้อมกับเทพเจ้าในปาร์ตี้ ใช่ เทพเจ้า ซึ่งเทพเจ้านี้ก็คือสิ่งที่พระเอกของเราได้เลือกที่จะพามาด้วย ตอนที่ถูกอัญเชิญมายังต่างโลกนั่นเอง ก็ให้เลือกหยิบอะไรมาก็ได้ เจ้าตัวก็เลยเลือกหยิบเทพที่อยู่ตรงหน้ามาซะเลย อะไรแบบนั้นน่ะ <laughs> ได้ยินแบบนี้แล้วก็ฟังดูเป็นพล็อตแนวต่างโลกทั่วๆไปสินะ แต่รับรองได้เลยว่า เรื่องเนี้ย ฉันยกให้เป็นแนวต่างโลกที่หนึ่งในใจฉันคนนี้เลย รับรองเลยว่าพวกคุณจะไม่ผิดหวังถ้าเกิดว่า เลือกที่จะอ่านหรือดูเรื่องนี้นะ <laughs> อะไร ฉันไม่ได้มีเลสอะไรเลยนะ และอาควา เทพแห่งสายน้ำที่มีประโยชน์ที่สุดในเรื่อง แถมยังน่านับถือสุดๆ จึงเป็นหนึ่งในต้นแบบของ character หนม หรือก็คือ ฉันคนนี้นี่เอง แต่นอกจากจะมีหนมแล้ว ฉันเป็นคุณหนูแวมไพร์ที่มีสองบุคลิก และจะขาดใครคนหนึ่งไปไม่ได้ เด็ดขาด เพราะฉะนั้น ขออนุญาตแนะนำตัวอีกทีนึงนะ ฉันมีนามว่า Hanami Lay เป็นคุณหนูแวมไพร์ของคฤหาสน์ฮานามิ
และยังมีสองบุคลิกด้วยนะ
ก็ไม่ได้เบียว แค่เป็นหนึ่งเดียวกับจินตนาการ ถ้าสนใจแล้วก็มาเจอฉันได้ที่ช่อง Hanami Lay CH ใน YouTube นะ เจอกัน